หันธรรมยัง Bharasutta gatha โยภนามเส ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาระหาโรจะปุคโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารณิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกิปิตวาคารุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภารังอนาทิยะ ไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ